สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยเหนือลาวนำ เอาลงอีก วันนี้เราจะมาทำกลอยครับผม บางคนก็อาจจะฮู้ กลอย อันนี้กลอยแห้งครับผม วันนี้เราจะมานึ่งกลอยกินครับผม ก่อน อันนี้คือเขาทำมาแล้วครับ อันนี้ก่อนจะนึ่งเรามาแช่ก่อนครับ แช่ให้มันผุๆ ขึ้นมาแล้วเราค่อยนึ่งครับผม กลอย ต่อมาครับผม หลังจากที่เราแช่มันอ่อนแล้วครับผม แล้วเราก็จะไปนึ่งกันครับผม แล้วเราก็จะไปนึ่งกันนะครับ แช่เมื่อมันอ่อนๆ เราก็จะไปนึ่งกัน ว่ามันจะอร่อยไหม เคยกินตั้งแต่ตอนเด็กๆ อันนี้หลายปีแล้วไม่ได้กิน โอ้ คือว่ามันน้อย เยอะอยู่ มาครับผม มานึ่งกลอย เราก็จะมาทดลองนึ่งกันครับผม กลอย เราจะนึ่งกันครับผม เราจะนึ่งแบบนี้แล้วไม่ได้ใส่ซึ้ง ปิด นึ่งแล้วเราก็ปิดลงไปบืม แล้วเราก็รอสักครู่กว่ามันจะสุกครับ เบิ่งก่อน ว้าว เปลี่ยนแผนพี่น้อง มันผุขึ้นนี่ เอาไปใส่นั่นดีกว่า เอาไปใส่ซึ้งนี่ บ่ไหวว่ะ โอ้โห โอ้ ใส่ซึ้งดีกว่า ขวดลงเถอะเฮ้ย โอ้ ร้อน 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 ไปเลย ไปเลย
ระวังลื่น
โอ้ย เปลี่ยนใส่ซึ้งก่อนพี่น้อง กลัวมันบ่สุก ผาน นี่ครีมอาบน้ำมันอยู่หม่องนี่
ไประวังลื่น
โอเคครับ โอ้ คือสิพอเลยครับหัวหน้าเอ้ย เมื่อย นึ่งตั้งนาน เอ้า ยังแข็งคือเก่าอยู่ เสร็จแล้วครับพี่น้อง นึ่งกลอย เราจะมาทำกลอยหวานให้กินครับผม นี่ นี่ นึ่งกลอย เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลใส่มะพร้าว ต่อมาครับผม เราก็จะมาปรุงกันครับผม ปรุงกลอยจะมีส่วนผสมครับน้ำตาลทรายครับผม น้ำตาลทรายโรยลงเลยครับผม น้ำตาลทรายโรยไปเลยแล้วก็บอก มะพร้าวครับผม นี่ มะพร้าว โรยลงไป แล้วก็ คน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  โอ้โหหอมหอม คนคลุกเข้าเข้ากันแล้ว เราก็ใส่ฟักทองนึ่งครับผม ฟักทอง ฟักทองครับผม ฟักทองเทลงเลยครับ ฟักทองนึ่ง แล้วก็ซาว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  โอ้ยอร่อย ครับผม อร่อยแน่ ได้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปซิมกันเบิ่ง แล้วก็เสร็จแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาซิมกันครับ กลอย คลุก น้ำตาลใส่ แซ่บอยู่ครับ แซ่บแซ่บ ไม่ได้กินมาตั้งนานเลย เพิ่งจะได้กินครับผม ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ